วยไปด้วย ตายตายโอ้โหไม่ตายนิดเดียวเหรอ เรียบร้อยครับถอยเลยเพื่อน ถอยเลยเพื่อน ก็มาดิครับอ้าวกล้าเล่นในป้อมเหรอ เรียบร้อยครับ ก็มาดิครับ แตกดิครับ กล้าเล่นในป้อมก็กล้าแตกนะครับ แตกแตกสวยสวยสตันให้แล้ว เอาดิเพื่อน สวย
โอ้โหเฮีย
แตกครับ
ไปเลย
โหไม่ได้ ถอยเลยเพื่อน ถอยไม่ได้ก็สู้ถอยไม่ได้ก็สู้ถอยไม่ได้ก็สู้ครับ มาดิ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 
Arena of Valor.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาวันนี้เราก็จะเอาแวนมา solo rank กันนะครับ ไม่ได้เล่นแวนมานานแล้วไหม เอาล่าสุดเปิดมาเลสเตอร์ด่าทีมเขาเลยฮัลโหล ด่าทาร่าทีมเขาเลย น่าจะเคยเจอกันหรือเปล่าวะ
Just give up! Keep an eye on our right golem.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ พี่ตีฟรีอะครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Pursue the enemy. I
เดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อน เจ็บไปดี
Always one step ahead.
เพื่อนช่วยตีนก หน่อย โอเคได้อยู่ โอ้โห บน
Retreat!
Don't worry,
เราฟาร์ม creep เราจะได้รวยไปด้วย
I've got my way. Just give up!
ตาย ตาย โอ้โห ไม่ตายนิดเดียว ฮัลโหล ชึบ เรียบร้อยครับ เจอ flicker โอ้โห สุดยอด เอามังกรเลยดีกว่า
Slayer have appeared.
เดี๋ยวรอให้บัตมาก่อน
Abyssal Dragon.
ฮัลโหลบาสมาช่วยเอามังกรหน่อย สวยได้อยู่ อาจมีเสียงรบกวนนิดนึง ก็มาดิครับโอ้โห
An enemy.
เอาอันติไปแล้วด้วยกูเดินติดคืออีกฮัลโหลประเด็น ไม่มีมานาจบแล้วฮัลโหล โอ้โหมานาหมด สตันให้แล้วเพื่อนหนีเลยเพื่อนไม่อยู่แล้วเพื่อน กูไม่มีมานาเพื่อน ทำได้แค่ตีธรรมดาเพื่อน
Defeated.
ตายไหมสวย
An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับสตันให้เลยครับ อันติใส่เลยครับ เดี๋ยวกลับก่อนไม่มีมานาวะ
An enemy.
อย่าเพิ่งกลับโอเคได้อยู่
Don't worry, I've got my way.
ปั้งตายครับ โอ้โหอันติแวนโคตรแรงอะครับน้อนๆ เฮ้สบายดีไหมก็ว่ามีการทักทายด้วยฮัลโหล สุดยอด แต่บนโดนกดวะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
วันสงกรานต์ก็มา
Eye on Slayer.
One shot,
Sentinel
one kill.
not respawn.
เกือบ โอ้บนน่าจะแตก
Advance on the enemy. Irie. Lubu. Rally.
อ้าวแตก
Enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ เฮ้ยสวยบัส
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ แวนไม่กลัวครับ
Oh man,
สตันไปหนึ่งพี่โอ้โหเจ็บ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 ไปดิเจ็บไปดิ เจ็บไปดิครับ เกือบ โอ้โหถอยเลยเพื่อน
Your tower has been destroyed.
บนแตกวะ
Always one step ahead.
Pay attention to Slayer Lane.
Just give up.
ก็มาดิครับทาร่าเหรอทาร่าเหรอทาร่าเหรอแล้วไงอะครับ ทาร่าแล้วไงอะครับ
I'm coming to help.
ไปเรามาหลอดไปช่วยแล้ว
An ally has been defeated.
เจ็บไปดิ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 แล้วไงอะแล้วไงโอ้โหเกือบตายโอ้โหกูก็เกือบตายชิบหายถอยก่อน โดนป้อมยิงเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนโดนลุมฮัลโหลอเลเตอร์ไปทำอะไรเนี่ย
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
อือหือ
Retreat.
ถอยเลยเพื่อน ถอยเลยเพื่อน ก็มาดิครับ อ้าวกล้าเล่นในป้อมเหรอ
No
เรียบร้อยครับ
been defeated.
ก็มาดิครับ แตกสิครับ กล้าเล่นในป้อมก็กล้าแตกนะครับ
An ally has been defeated.
กันกลางหน่อยเพื่อน
Ultimate.
สวย มังกรเพื่อนมังกร
Onslaught.
ชึบ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยไม่แตกนิดเดียว
Been defeated.
สวย ได้ไหมไม่ได้วะ
One shot,
มังกรเลยเพื่อน
one kill.
Dragon has been defeated.
สวยมาก อยากจะไปบนนะ แต่ว่า บนมันไม่มีป้อมกันเราอะดิ ก็มาดิครับ
An enemy has been defeated.
ล่างคีบมันเข้าเร็วจังวะ
Retreat!
An ally has
ก็มาดิ ก็มาดิ ทาร่าเหรอ เจ็บไปดิ ทาร่า เจ็บไปดิ
Dragon and Slayer have evolved.
เกินคีบล่างแม่ง ดันเร็วชิบหาย
An ally has been defeated.
Always one step ahead.
Ultimate.
สวย
Clear minions in Slayer Lane.
อ้าวชิบหายบน
Oh man, that's the stuff.
กลัวไอรินี่แหละประเด็น
Your team has destroyed a tower.
โอเคได้ป้อม
Rally! Clear minions in Slayer Lane.
แตกแตกสวย สวย สตันให้แล้ว เอาดิเพื่อน สวย
The enemy.
เออ
Keep an eye on the tower.
เยี่ยมเพื่อน
ธรรมดากว่า
โอ้โห ดูดิครับ
The enemy.
แวน6 kill แล้วครับ
มันจะโอ้โห
ชึบ
โอ้โหไอ้เฮีย
แตกครับ
เป๊ะเลยกูกระตุกจัด
แวนอย่างแรงเลยครับตอนนี้ โอ้โห สุดจัด
Rally! Attack the enemy tower!
Your team has destroyed a tower.
ไม่กลัวแล้วครับแวนตอนนี้
Attack the enemy.
One shot,
Irie.
one kill.
Keep an eye on
ถอยเลยเพื่อน
Tino.
ถอยเลยเพื่อน กูไม่เข้านะเพื่อนนะโหล ไม่ได้เข้าด้วยนะ
An ally has been defeated.
ไปทำไมฮัลโหล อเลสเตอร์
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
อยู่บนไม่
Ally has been defeated.
ไอ้ฟอร์เรนไอ้จิ๊บหาย
สวย ฟอร์เรนเราสู้ไอรีไม่ได้
แย่งกันคลิปเล็กเพื่อมึงตีหาพ่อเหรอ
Eye on Abyssal Dragon.
เดี๋ยวใครบ่นเลยวะ
Keep an eye on the clear minions in Slayer Lane. The Golden Dragon has been
ก็มาเลยครับ ก็มาดิ ก็มาดิครับ
Dominating.
จะสตันจะฆ่าพี่เหรอ มันยากไอ้น้อง
Onslaught.
Rally!
จะฆ่าพี่บอกเลยมันยาก เดี๋ยวออกป้องกันมาดีกว่า ตายเกิดเลยครับ จะได้ปลอดภัย
The enemy tower.
Always one step ahead.
Rally! Advance on the enemy.
ช่วยมาหลอดหน่อย
To help.
หนีได้ไหมเนี่ย โอ้โห
Shut down.
ไม่ได้วะ ถอยเลยเพื่อน
Time's up.
สวย ถอยไม่ได้ก็สู้ ถอยไม่ได้ก็สู้ ถอยไม่ได้ก็สู้ครับ
Legendary.
มาดิ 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 มาดิครับ
Kill.
สตันไม่ถึงวะ
Retreat!
ป้อมบนได้นะเนี่ย แตกเพื่อนสวย
Legendary.
โอ้โห สุดจัดเลยครับเกมนี้ แวนโหดมาก
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมสิครับ ไอรีเกิด
Your team has destroyed a tower.
ไม่ไอ้เหี้ยกูตาย
Shut down.
สวยมากเพื่อนฝากด้วย ตัวแรกของเกม
Legendary.
กำลังไปเพื่อน รอแวนด้วยแวนกำลังไป เราต้องได้ป้อมนี้ดิเพื่อน
Oh man, that's the stuff.
สวย
Team has destroyed a tower.
ตายสวย
Enemy has been defeated.
อเลเตอร์แรงว่ะ ไอรีเนียนบนเหรอ มาได้ตายเกิดแล้วเพื่อน
Attack! Attack the enemy. Irie.
Don't worry,
กันแล้วไงอะครับ
I've got my way.
กันคิดว่ากันอยู่เหรอ
Legendary! An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ก็มาดิครับ
Destroyed a tower.
แตกไปสิครับ
Ultimate.
จบสิครับเกมนี้ จบสิครับ จบสิครับเรียบร้อยครับผม คิวไป10ตัว โอ้โห สุดยอด แวนแม่งโคตรแรงเลย แล้วก็โคตรโหดเลย อันนี้ผมเอามา solo rank นะครับทุกคน คือแบบสุดจัดเลยแวน เป็นตัวที่แบบ ผมคิดว่าเป็นตัว carry ตัวหนึ่งที่สามารถหยิบลง rank ได้เลยนะ แล้วก็มันเล่นได้แบบเพลินๆเลยไง ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเล่นแวน solo rank เนาะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ